โอเคโยสวัสดีครับผมต้า channel นี้เรามาต่อจาก เมื่อกี้มันเออไฟล์มันตัดนะขออภัยอะคลิปมันตัดอะ นะขออภัยเป็น อย่างสูงเลยนะที่นี้ ขออภัยเป็นอย่างสูงมากเลยนะ ที่ไฟล์มันตัด อืม นี่แหละง่าย ที่เรามาต่อเลยดีกว่า หาดาบไปต่อ เธอหรือคนเดียวหรือเธอที่ ต้องการฉันจะทำ เราถึงทางไหนเนี่ยโอชิส จำทำกลับไม่ได้ อุ้ยอุ้ยสไปเดอร์มันที่ทุย ทางนี้ อืม ใช่ปะเออ ที่เดินทางกลับเออเออเออ ที่ผมจะไม่เสียเวลาผมจะกลับไปสร้างบ้านชั้นสองให้ได้แบบไม่ ไม่ได้แบบไป ไม่ได้จะเป็นห่วงเรื่องซอมบี้ รีบกลับไปสร้างบ้านที่สอนสัญญาไว้แล้วรีบกลับไป รีบกลับไป เดินไปดิ เนี่ย มีใจเราไม่เจอ เห็นตัวเรเดอร์แล้ว ที่เราได้ ทานกลับมาสิบห้าอัน เอาเท่านี้แหละมันเยอะไปละ โอจานจะจานเราจะมาที เออ ไม่หมดแล้ว โอ๊ยอืม เท โอ้ได้มันเยอะเลยนี้ แต่ซอมบี้อยู่ในน้ำนี่มันเกรียนอย่างเลยนะ รอยเล่นในบ้านเล่นไหม เออจือ อุสินในความจริงในความฝัน ไม่จะจดฉันแต่ยังช้าเลย เธอ เธอเธอ อาจจะ creeper เกิดไปบ้านไม่เป็นไรเราไม่สนละ อืม เออ เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่ นี่แหละเรียกว่าใช่ เจ ไอ้ creeper มันจะเล่ร่อนไปไหนวะ เฮ้ย creeper มันเสีย creeper ว่ะ บ้านเรามีจดแล้วตัวอะไร เออหรือ รู้สึกในความจริง ในความฝัน มีชิ้นเดียวเองเออโอ้โห เย่ โอ้เหลือท่านึงนี่ว่ะ เออกูเกือบแล้ว เออเธอสิ่ง ในความจริงในความฝันหมดแล้ว เหลือจะหนึ่งชุดโอ้โหตัวอะไร โอ้ย โอ้นี่สตันเลยเนี่ย นี่แหละพอดีเป๊ะ เทแล้วชั้นแรกเราทำมาแล้วเย่ มันจะดูไม่สวยเท่าไหร่เราจะใช้ได้ ทุย เทนี่เราทำเป็นทำเป็นบันไดดีกว่า เออเธอ ทุกสิ่งในความจริงในความฝัน เออเธอ งดงาม ฉันได้มาเจอเธอ ให้เจอผู้ชาย ลงได้ พี่อันนี้จะเป็น ต้นตามไม้เพิ่มอีกยี่สิบห้าอัน เอา เดี๋ยวสไปเดอร์มันตีมบ้านเราจะใช่ปะ เธอเธอ โอเซนโอ้ นี่สตันเลย นี่ไง ยังไม่ดูวิวแบบนี้อ่ะ ปีนแบบปุ๊บ นี่ได้ละ เราจะดูจับฉัน โอ้โห มันเหยียบต่อหน้าต่อตา หยาบต่อหน้าต่อตาเลยอย่ามาที่บ้านเรา เราจะหาทางลงไปยังไงดี โอ้โหไป ไปแบบนี้ไปเชียร์ทิปเปอร์เลยว่ะ อุ้ย อีกแล้ว เมื่อเราเชียร์ไอ้ทิปเปอร์มันชอบเดินอ้อมแบบนี้ โอ้ชอบใหม่แบบนี้แหละ ทิปเปอร์เดินอ้อมไม่ เออถ้าขอบอกไอเดียวทำที่เราหลุดนะ มันหลุดเพราะมันเออเกิดจาก ผมเผลอไปกดปุ่มผิดนะเป็นกดปุ่มปิดหน้าจอมันหยุดอัดเฉย มันมันเสียสมดุลนะขออภัยมากเลย อืมเดี๋ยวอันนี้ไปรุมรุมพัดศพตัวเองทุย ดูเราต่อเติมบ้านกันไป เนี่ยสวยงาม อือไม่ได้พูดเลย โอ้ย แต่ว่าตอนเช้าจะใจดีเราตอนคืนจะใจแย่ไหม ไม่เข้าใจ โอโอเค เดี๋ยววันนี้เอาหินทำเอาไป เออ ไม่ใช่ทำไมไม่มีปุ่มชิปไม่เข้าใจเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ถ้ามีปุ่มชิปนะผมก็จะสบายกว่านี้ป่ะ แบบเนียบ น่าจะยอมไม่หล่น เย่ เดี๋ยวจะมัดเอาดีกว่า โอเค โอเค กี่โมงแล้วเนี่ยอุ้ย โอเคครับก็ขอจบ ตรงนี้ก่อนนะคลิปหน้าเราจะมาสร้างให้เสร็จได้นะเวลามันหมดพอดีแล้ว เวลาผมไม่น้อยอะผมต้องไปทำตามบ้านเรียนหนังสือ ผมต้องหา ทำงานเก็บตังค์ให้เยอะมากนี้ ได้ ได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่มันดีกว่านี้ ได้ผู้ชมได้ดีกว่านี้นะ ถ้า เป็นกำลังใจให้ผมเล่นต่อถ้า กด ชอบกดไลค์ถูกใจกดติดตามนะครับ รายการนี้ ชื่อว่ารายการ Kla Channel นะ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเล่นต่อไปครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย